อ๋อพวกเงินร้อยนั้นน่ะเหรียญ เหรียญขวัญขวัญถุงอ่ะ อืมนี่เป็นได้ อันนี้ซ่อนไปด้วยเหรออะไรอะ
นี่มีเมียใหม่ๆเมียใหม่ๆสึกๆเอง
อะไรเป็นรุ่นไหน อืม โอ้โหสึกเลี่ยนหมดแล้ว
นี่สึก
อืมนี่ไม่ได้ ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้พวกเนี้ย พวกเนี้ยของแท้นะเอาง่ายๆเลยนะ ด้านหลังมันจะเป็นเส้นวิ่ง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 บางๆวิ่งตรงหลังเนี่ย เนี่ยตรงแถวเนี่ยทั้งหมดเลยนะวิ่งเส้นมา ถ้าไม่เห็นวางได้เลย อันนี้ไม่ได้ เอาแท้เนี่ยเนี่ย
ของแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปัดเอาเอาเอาออกหมดเลย
อยู่ เอาเอาเอาที่ปัดเอาที่ปัดไปแล้ว
น้ำยาอันเนี้ย
เออแท้นี่นึกว่าไม่แท้
แท้
ดูตัวตัดอย่างนี้ สอง ฝั่งนี้จะมีเหมือนเส้นขนแมวเหมือนเหมือนหนวดแมววิ่งสามสี่เส้นอยู่ตรงนี้ จุดสุดท้ายนะในร่องหูเนี่ย จะมีเส้นผ่าตรงกลาง ต้องมีเส้นผ่ากลาง ลองส่องดูมีไหม อ้าวมีนี่หว่า เนี่ย เอาตังค์ไหมพี่